สวัสดีแฟนบอลไทยทุกคนนะครับผมแอดtopชอบบอล EP นี้จะมาพูดถึงเจ้าอาร์มศุภชัย ใจเด็ดกองหน้าทีม buriramunited นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าอาร์มเป็นดาวยิงคนไทยที่ขึ้นไปทาบดาวซัลโวร่วมเพียงคนเดียวในเลกแรกของศึกไทยลีกแล้วนะครับกับผลงาน 10 ประตูใน 14 เกมแรกนะครับต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมบวกกับจังหวะเวลาที่เหมาะสมของศุภชัย ใจเด็ดนะครับหลังเกมที่เจ้าอาร์มเนี่ยซัดประตูชัยให้กับ buriramunited เก็บชัยชนะเหนือราชบุรี FC ในนาทีช่วงทดเวลาครึ่งหลังนะครับต้องบอกว่าหลังจากที่ครึ่งหลังเนี่ยเจ้าอาร์มก็ได้ขยับตำแหน่งนะฮะเล่นเป็นหน้าเป้ารอทำประตูให้กับทีมและเจ้าอาร์มเนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ถูกที่ถูกเวลาแล้วก็จังหวะที่ดีมากเลยได้ลูกรับบอลมาจากเจ้ากองกลางนะครับเจ้านิวพีรดลฉ่ำรัศมีนะครับยกขึ้นมาแล้วก็เจ้าอาร์มก็ตะบันเข้าไปเป็นประตูชัยให้กับ buriramunited ตอนนี้เนี่ยทีม buriramunited เนี่ยก็ต้องบอกว่ามี 39 คะแนนนะครับจาก 15 นัดทิ้งห่างอันดับ 2 ถึง 10 คะแนนนะครับต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ดีทั้ง buriramunited และก็เจ้าอาร์มศุภชัย ใจเด็ดนะครับเรื่องความเฉียบคมและความไว้ใจได้เมื่อมีโอกาสเนี่ยต้องบอกว่าเจ้าอาร์มยังเป็นทีเด็ดของ buriramunited อยู่เสมอนะครับมีการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้วก็มีเรื่องของการใช้จังหวะที่ไม่เปลืองในการเล่นให้กับ buriramunited นะครับต้องบอกว่าเด็กหนุ่มจากปัตตานีคนนี้เนี่ยกำลังเป็นนักเตะไทยที่เข้าใกล้คำว่าดาวซัลโวไทยลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ 10 ประตูในเลกแรกเนี่ยก็บอกว่าบ่งบอกได้ว่าซีซั่นนี้เนี่ยจะเป็นซีซั่นที่ดีของเจ้าอาร์มศุภชัย ใจเด็ดอย่างแน่นอนนะครับหลังจากนี้นะครับเจ้าอาร์มเนี่ยก็จะบินไปเก็บเลเวลต่อที่เลสเตอร์ซิตี้น่าจะเชื่อได้เลยนะครับว่าน่าจะคงพัฒนาแล้วก็ได้ประสบการณ์ได้วิธีการต่างๆในลีกของอังกฤษมาอีกเยอะแน่นอนนะครับหวังว่าเจ้าอาร์มนะครับในอนาคตเนี่ยจะมาเป็นกำลังหลักให้กับทั้ง buriramunited แล้วก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไปนะครับเพราะว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็ยังรอวันที่เจ้าอาร์มจะพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าเขาเนี่ยก็เป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในเมืองไทยอีกคนหนึ่งนะครับแอดtopชอบบอลก็ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าอาร์มด้วยนะครับถือว่าเป็นกองหน้าที่น่าจับตามองในตอนนี้ของนักเตะไทยเลยครับผมถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม